มากๆตรงนี้
ว่าอยู่ข้างล่างไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะ
ทำไมอ่ะ
พี่เต๋าพี่เต๋า
วางไม้วางไม้วางไม้ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว
ผม ผมได้ยินทุกคำพูดนะครับ
ไม่พูดไม่พูดแล้วฮะ นะฮะ ต่างคนต่างพูดไม่ออก แต่แต่มองตาเท่านั้น ต้องบอกเลยนะครับว่าทริปนี้พี่เต้น่ารักมากๆนะครับนะฮะรักพี่เต้นะฮะพี่เต้ดู
โถอีตอแหลที่ออก
ดูดี ใช่ไหม ไม่เปลี่ยนแต่กี้ก็พูดอย่างนี้ กี้พูดอย่างนี้เหรอนะครับนะฮะ จัดจัดเบียร์ให้ให้พี่เต้หน่อยครับจะได้สบายใจ จะหนึ่งหนึ่งเหยือกนะฮะเต้จริงนะครับนะ น้องไบร์ทน้องไบร์ทมีอะไรจะพูดกับพี่เต้ไหม
พี่เต้มีอะไรแก้ตัวไหมครับ
เออ
ผมไม่มีอะไรแก้ตัวครับ ผมไม่มีอะไรแก้ตัวจริงๆครับแต่คุณระวังไว้แล้วกันครับ คุณอย่าคิดว่าคุณมีคนเดียวครับ
สงครามสงครามระหว่างนะฮะ อ่ายอด
เปิดมานี่
เอเอฟ
คุณจะยืนอยู่ตรงนั้นไม่ได้เลยนะครับบอกคำเดียว
เอออย่า พี่เต้อย่าอย่า
พี่เต้
อย่าลืมตัวพี่เต้คือ เอ อาร์ ไป
แฉแต่เช้า
เพราะฉะนั้นนะครับอย่าครับ อย่าเปิดเผยความลับผมครับ
ผมพูดง่ายๆนะฮะตอนนี้ไบร์ทหงอเลยฮะ ไบร์ทบอกว่างานเข้าแล้วงานเข้า พี่เต้นี่ไม่ชอบแปะไม่ชอบอะไรแต่ชอบแกะนะครับผมนะฮะเป็นคนชอบแกะนะฮะเผาเผาเลยเผาเลยไบร์ทเผาเลยไม่มีแล้วลงมาแล้วเผาเลยเผาเลย พี่เต้ผมผมไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นนะฮะพี่ไบร์ทเผาเลยเผาเลยอยากฟังอยากฟัง
โอ้
อ่า เอาสิใครฟังก็เยอะกว่ากัน
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีเนาะจริงๆแล้วพี่เต้พี่เต้เป็นคนยังไงเวลาอยู่น้องไบร์ท
ไม่มีไม่มี เป็นคนนอนเร็วไป
พูดภาษาชาวบ้านแหละ ไม่ไม่เผาแล้วนะไม่เผาเนาะ
ได้ไม่มี
เออไม่มีแล้วไม่มีแล้ว ไม่เอาไม่เอาเลยเรื่องพวกนี้ไม่เอาไม่เอาเราไม่เอา
เต้น่ารักจะตายใครจะเผาเรา
เออ เวลาพูดสีหน้าต้องต้องจริงใจด้วยดิเอออย่าทำหลบตาสิ
พี่เต้น่ารักจะตาย
เดี๋ยวขึ้นมาอีก